สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่ะเรามาอยู่กับหุ้น กลุ่มท่องเที่ยวนะครับผมหุ้นโรงแรมหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็จะไปต่อกันคูณกันนะคลิปนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมคราวที่แล้วผมมองว่าเขาลงมาแบบ correction ตอนนี้เดี๋ยว คือต้องอัปเดตสักหน่อยนะครับผม อ่ามันต้องเป็น small x wave แล้วแหละนะครับผมอ่า ก็ A B C นะครับผมเด้งขึ้นไปนี่ก็เป็น X นะ ตัวใหญ่ๆหน่อยนี่ อืม X สีแดงไปเลยอ่า X นะครับผมแล้วก็ย่อลงมา A B นะครับผม ซึ่ง C นี่เราก็มองอยู่แถวๆ สองจุดสองห้า นะครับผมอืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบนะครับผมจังหวะลงมาตรงนี้ C อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จังหวะลงมา A นี่ครบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะรอขึ้นห้านะครับผม คือ ผมมองว่า SHR เนี่ยนะครับผม มัน มันโดนลงโทษเยอะเกินไปมันลงมาลึกเกินไปกว่าที่จะเป็นนะครับผมนะ คือมันไม่ควรที่จะลงมาลึกขนาดนี้นะครับผมอืม ก็ แนวรับสุดท้ายของเราจริงๆเลยนะครับผมก็คือ สองจุดสองห้า นะครับผมสัญญาณที่เราเห็นกันมาตลอดนะครับผมนะก็คือ RSI เนี่ย ทำ bullish Divergence นะครับผมนะ High ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะ RSI ก็ ทำ bullish Divergence มีการยกโลขึ้นไปนะครับผมเลยสัญญาณที่สองนะครับผม ก็คือเด้งหนึ่งย่อสองคราวที่แล้วเด้งขึ้นไปผมนึกว่ามันจะกลับตัวซะแล้วนะครับผมจังหวะย่อสองนี่หลุดลงมาเลยนะ ไอ้ที่เรากำลังรอกันอยู่ตอนนี้ก็คือสัญญาณที่สองนะครับผมนะหลังจากที่เขาทำ bullish Divergence นะครับผมก็คืออย่างนี้นะครับผมอาจจะเด้งหนึ่ง ย่อสอง เด้งขึ้นไปสาม ย่อสี่ แล้วก็ไปห้านะครับผม สัญญาณตรงนี้นะครับผมคือสัญญาณที่ เรารอกันเรากำลังรอกันอยู่นะครับสำหรับ SHR เนาะอืม กลับตัวให้ได้ซะก่อนนะครับผมก็ ก็มองว่านะครับผมนะน่าจะ ใกล้จบแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสวิตช์มาให้ดูคำแนะนำของโบรกเกอร์ที่เขาออกความคิดเห็นกันนะครับผมอ่ะล่าสุดเลยวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบหยวนต้าแนะนำให้ buy target price อยู่ที่สามบาทหกสิบตังค์ ดูราคาตอนนี้สองบาทสามสิบหกนะครับผมบาทกว่าๆเลยนะ เออ คือเขามองแบบ อ่ะมีอยู่เจ็ดโบกให้คำแนะนำนะครับผมหกโบกเนี่ยแนะนำให้ buy นะครับผม แล้วก็โฮอีกตัวหนึ่งนะครับผม อืม เค ซี เอส Trading by เค เอส มองเป็น outperform market เลยก็คือแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าตลาดนะครับผมนะก็ สามจุดเก้าสาม นะครับผม คือมันก็มาตั้งแต่แบบโรงแรมเขาเขาปิดโรงแรมทำความสะอาดนั่นแหละนะครับผมนะปิดโรงแรมทำความสะอาดหลังจากที่เจอเชื้ออะไรนี่แหละสักอย่างนะครับผมสำหรับ SHR เนาะ มาแล้วก็ มาผิดหวังเรื่องกับเกี่ยวกับนัก ท่องเที่ยวจากจีนนะครับผมมาไม่ได้ตามคาดอะไรนะครับผมแล้วก็มามีแบบ โศกนาฏกรรมอยู่ที่ ที่ที่แบบมีมีคนไปยิงนักท่องเที่ยวจีนในห้างนั่นแหละนะครับผมก็นะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับผมลงมาถึงปัจจุบันนี้ก็ Price Book Value ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ ตอนนี้เรากำลังซื้อ SHR นะครับผม อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ของ Price Book Value เรากำลังซื้อหุ้นตัวนี้ในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับผมถึงแม้ว่า พี อี ของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ก็ตามนะครับผมยังขาดทุนอยู่ยังไม่มีปันผลให้ <laughs> นะเอราวัณปันผลแล้วนะ เออนะอ่ะลองมาดู SHR นะครับผมอืม ว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยพี่เขาจะมีกำไรไหมนะครับผมจะปันผลได้หรือเปล่านะครับผมแต่ดูจากโบกต่างๆเนี่ยนะครับผมโอ้ดูอย่างโบกนี้พายครับ อ่าแนะนำให้บายนะครับ target price อยู่ที่ อ่าสี่บาทเลยนะครับผมแต่มันก็เป็นความคิดเห็นตั้งแต่เดือนแปดแล้วแหละมันเก่าแล้วมันนานแล้วนะครับสองเดือนผ่านมาแล้ว ก็เน้นแบบเอาล่าสุดแล้วกันหยวนต้านะครับแนะนำให้บายสามบาทหกสิบตังค์อืม target price ที่เขาทิ้งไว้ให้นะครับผม อ่ เพราะฉะนั้นนะครับผม SHR นะครับผม ก็ให้แนวรับไว้ที่ สองจุดสองห้า นะครับผมอีกแนวรับหนึ่งนะ เอาแบบพีคๆจะจัดเลยก็บาทเจ็ดสิบหกตังค์อ่ะเอา จะลงมาขนาดนั้นก็ลงมานะครับผม อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี ทำเหมือนจะตัดเส้นสัญญาณนะครับผมเพื่อนๆ เออ นะ เนี่ยวงกลมฉลับ นะนะครับผม เอาละนะ สัญญาณกลับตัวเริ่มกลับมา ถึงแม้ว่า SET Index จะลบไป สามสิบ จุดก็ตามนะครับผมคือผมอัดวันที่ ยี่สิบหก นะ เป็นวันพฤหัสนะครับผมอัดคลิปนี้นะครับ อืม อ่ะ ก็มารอดูว่า SHR เนี่ยนะครับผม เขาจะกลับตัวได้ตอนไหน เขาจะทำขึ้นหนึ่งย่อสอง อ่า เด้งหนึ่งย่อสองนะครับผมได้เมื่อไหร่นะครับผมนะ รอสัญญาณเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ไปต่อกันที่GUNKULนะครับผม อ่ะ มาต่อกันที่GUNKULนะครับผมเนาะ โอเค ก็ เอ่อ ต้องบอกว่านะครับผมเราก็ตามกันมาอย่างยาวนานเลยGUNKULเนาะ ตั้งแต่เขาทำ descending ตรงนี้ดูตรงเมาส์ของเราแล้วก็ย่อลงมา เราก็พยายามแกะคลื่นกันมาเรื่อยๆนะครับผม อ่า ครบ ครบ pattern แล้วก็ เข้าเด้งก็ออกแบ่งไม้ออกแบ่งไม้เข้าบ้างนะครับผม นะ โอ้ ถือว่าหลาย part มากนะครับผมที่อัปเดตมาเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมสำหรับGUNKUL อ่าเรามาดูกันที่ปัจจุบันนะครับผม ก็ คือ ผมมีการตี Fibo อัดขึ้นไปนะครับผม จากที่เขาปรับตัวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบ Impulse Wave นะครับผม อ่า นะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ลงมายาวเลยนะครับผม A B C นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็ต้องเป็น X นะครับผม อืม นะ แล้วก็นับต่อลงไปนะครับผม A B C นะครับผม แนวรับของเราอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ หลุดนะครับผม ตอนนี้เขามาปิดอยู่ที่ สองจุดสี่แปด นะครับผม โอ้โห นะ GUNKUL นี่ร้ายกาจจริงๆนะครับผม ปรับตัวลงมาแบบ ไม่ใช่ correction แล้วนะครับผม นะ จะเป็น small x wave นะครับผม ซิกแซกกับซิกแซก อืม ดูคร่าวๆนะครับผม นะ ก็ ถ้าดูจากคลื่นนะครับผม ครบอ่ะคลื่น นะครับ อืม oversold สัญญาณ RSI นะครับผม เขายังคงยังยังยังไม่ยก low นะ เออ เนี่ยเขาทำ low ใหม่จากตรงนี้นะครับผม เออ ถ้าเทียบจากตรงนี้ ก็ยก low เบาๆนะครับผมยก low กระจึงหนึ่งนะ อาจจะรอให้เขาทำอ่า bullish Divergence เนี่ย ชัดๆกว่านี้ก่อนเนาะ นะสัญญาณแรกถึงจะกลับมานะครับผมก็ตามดูก่อนนะครับผมสำหรับGUNKUL โอ้ย สองจุดห้าศูนย์ นะครับผมยังหลุดลงมาอีก สองจุดสี่แปด นะครับผม คือ ถ้าตีฟิโบเนี่ยลงมาคือแบบ แถวๆ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แถวนี้มันบาทเจ็ด เจ็ดสิบตังค์เลยนะ ลงมาทำไมอ่ะ นะครับผม โอ้มันเกินไป <laughs> RSI คราวที่แล้วนะครับผมเหมือนจะตัดเส้นสัญญาณคุณพระ ไหลลงต่อนะครับผม ต้องบอกว่าร้ายกาจมากๆนะครับผมแต่ก็ นะมันน่าจะลงสุดแล้วแหละนะครับผม สวิตมาสวิตมาดูที่มันมีโบรกเกอร์ไหน สนใจอะไรยังไงบ้างอ่ะต้องบอกว่าGUNKULก็ยังยังยังคงโอเคอยู่นะครับผมสังเกตเห็นได้ว่าหลังๆมาเนี่ยแนะนำให้ buy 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 เลยนะก่อนหน้านี้ก็มี อ่า เอ เอส พี เอส อ่ามอง underweight นะครับผมก็คือ มันไม่โอเคนะครับผมก็ ผ่อนผ่อนบ้างเออ ก็แนะนำให้ให้ออกนั่นแหละนะครับผมแต่คือตอนนั้น target price เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์ นะครับผม เอ่อแต่หลังจากนั้นนะครับผมเดือนแปดนะ บี วาย ดี แนะนำให้ buy target price สี่บาทแปดสิบตังค์นะครับผม อ่ามีหยวนต้านะครับผมห้าบาทยี่สิบห้าตังค์นะ อ่าโบกอะไรเนี่ย เออนั่นแหละนะครับผมแนะนำให้ buy เหมือนกันหกบาทยี่สิบตังค์นะครับผมแล้วก็อ่า เค ซี เอส นะครับผมแนะนำให้ buy สี่จุดสี่ศูนย์ ตังค์สี่บาทสี่สิบตังค์นะครับผม ปัจจุบันราคาของเขาอยู่ที่สองบาทสี่สิบแปดตังค์นะขึ้นไปอีกเกือบเกือบสองบาทเลยนะครับผม เนี่ยอย่างโบกโบกเนี่ย ไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไงเนี่ย อ่าหกบาทยี่สิบตังค์อันนี้ก็เวอร์ไปนะครับผม <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เวอร์ไปไออย่างยวนต้า เดือนแปดนะครับผม แนะนำให้ buy ห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ก็ อืม เกือบเกือบสามบาทนะครับผมนะ เออ แต่อย่าลืมนะครับ Price Book Value เขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นะครับผมก็เรากำลังเทรดอยู่สูงกว่ามูลค่าทางบัญชี แต่ พี อี เขาอยู่ที่ แปด เท่านะครับผมก็คือ แปด ปีคืนทุนอ่ะ แปด ปีกว่าๆนะครับผมคืนทุนแน่นอนซื้อราคานี้นะครับผมเอาสินะสำหรับGUNKULนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ซีโบกล่าสุดแนะนำให้ buy นะครับ มาดู target price รวมๆเขาอยู่ที่ ห้า บาทนะครับผมสำหรับGUNKULอ่ะราคานี้ถือว่าได้เปรียบนะครับผมปัจจุบันนะครับอยู่ที่ว่าราคาสะสมของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผมอืมคือจังหวะมันเด้งขึ้นไปเนี่ยนะครับคือคราวที่แล้วนี่ผมไม่ได้แบ่งออก ผมกำลังแบบยิ้มยิ้มยิ้มอยู่นะครับผมเผลอแป๊บเดียวก็ <laughs> มันก็หลุดลงมาแล้วก็เลยเฮ้ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเงินสดยังมีอยู่ก็ดักเก็บต่อแต่ทีนี้มันซึมลงมาลึกมากๆจนรู้สึกว่ายังไม่ถัวนะครับผมอ่ะยังไม่ถัวนะครับผมรออะไรรอจังหวะนี้นะครับอืมรอจังหวะที่เขาเด้งขึ้นไปขึ้นหนึ่งย่อสองรอจังหวะนี้อยู่นะครับนะรอจังหวะขึ้นหนึ่งย่อสองนะครับผมอันนี้คือสัญญาณแรกนะเดี๋ยววงกลมไปเลยอ่ะสัญญาณที่สอง RSI เนี่ยขอให้ทำ bullish Divergence สวยๆนะครับอ่าขอให้ทำ bullish Divergence สวยๆนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดเส้น Signal จังหวะย่อเอ่อขึ้นเอ่อเด้งขึ้นไปทำขึ้นหนึ่งย่อขึ้นสองและจังหวะเบรกหัวขึ้นหนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับผมผมก็เข้าอีกทีหนึ่งนะสำหรับGUNKULนะครับผมก็มองว่ามันน่าจะกลับตัวแน่ๆแต่คือมันลงมาลึกลงมาเยอะเกินไปแล้วนะครับผมสำหรับGUNKULนะครับอืมอ่ะไม่ใช่ก็ใกล้แล้วแหละนะครับผมเนาะโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นอ่าสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่กำลังตามหุ้นอยู่เนาะแล้วอยากให้ผมเนี่ยมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมก็สามารถ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราจะได้อยู่ในตลาดตรงนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมย้ำนะครับแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมเนาะอืม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ